จะเกิดอะไรขึ้นถ้านักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปฏิเสธที่จะฟังคำแนะนำจากโรงเรียน แล้วตัดสินใจเลือกสายการเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่ท้าทายศักยภาพของตัวเอง งานวิจัยจากวารสาร Education Economics ปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ทำการศึกษานักเรียนกว่า ยี่สิบแปด โรงเรียนในประเทศอิตาลี พบว่าการที่นักเรียนตัดสินใจเลือกสายการเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ต่างจากคำแนะนำของโรงเรียน ส่งผลให้มีโอกาสสอบไม่ผ่านและซ้ำชั้นในชั้นม สาม สูงขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความทะเยอทะยานของนักเรียนในการเลือกสายการเรียนที่ยากกว่าศักยภาพของตัวเองนั้น เกิดได้จากหลายปัจจัย เช่น อยากพิสูจน์ตัวเอง หรือมองว่าการที่ได้ศึกษาในสายการเรียนที่ยากจะช่วยให้สถานะทางสังคมสูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีนักเรียนบางคนที่พยายามหลีกเลี่ยงสายการเรียนที่สังคมมองว่าง่าย เพื่อไม่ให้ตนเองถูกตีตราจากคนรอบข้างและสังคม อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะมีการแนะนำแนวทางการศึกษาต่อ แต่การตัดสินใจเลือกสายการเรียนด้วยตัวเองนั้น ยังคงเป็นสิทธิและเสรีภาพของนักเรียน ด้วยเหตุนี้เอง งานวิจัยชิ้นนี้จึงเสนอแนะว่า โรงเรียนควรให้การสนับสนุนนักเรียนที่เลือกสายการเรียนต่างจากคำแนะนำ ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การติวเสริมพิเศษ หรือการจัดประชุมให้ความรู้เกี่ยวกับสายการเรียนต่างๆ ตั้งแต่ชั้นม สอง เพื่อช่วยให้นักเรียนและผู้ปกครองสามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ และมีเวลาเตรียมตัวมากขึ้น